สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ตามที่ผมได้ทำข่าวมาในระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาของสภาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ก็มีหลากหลายอารมณ์ หลากหลายรูปแบบนะครับในสภาผู้แทนราษฎร ช่วงนี้สภาปิดแล้วครับ เราตามดูผู้แทนนะครับ ว่าในการลงเลือกตั้งครั้งหน้านี้นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือแต่ละพรรคการเมืองนะครับ มีแนวโน้มอย่างไร วันนี้ผมมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่ทำการพรรคพลังธรรมใหม่ครับ ซึ่งผมเองได้ติดตามผลงานของคุณหมอระวีมัชมาดลมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้มีโอกาสมาเจอท่านสวัสดีครับ วันนี้คุณหมอก็จะบอกเราได้ไว้ว่านโยบายของพรรคพลังธรรมใหม่ อะไรที่เด่นที่สุดและอะไรที่คิดว่าช่วยเหลือประชาชนได้ที่ไม่เกี่ยวกับประชานิยมครับ
ครับผมก็จะขอเริ่มอย่างนี้นะครับ เราเริ่มปัญหาแรกก่อนตลอด 4 ปีที่เป็นผู้แทนอยู่เนี่ยเราพบว่าเรื่องราวร้องทุกข์จำนวนมากอยู่ที่ประเด็นเรื่องของเอกสารสิทธิที่ดิน ประชาชนไม่มีเอกสารสิทธิที่ดินทำให้เกิดปัญหาต่างๆเยอะแยะถูกป่าไม้ไล่ที่บ้าง ไม่สามารถที่จะปลูกไม้ยืนต้นเพราะว่าไม้ยืนต้นถ้าปลูกแล้วมันจะขอโค่นไม่ได้ถ้าไม่ใช่พื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นเขตป่าอยู่เนี่ยไม่สามารถทำได้ ทำให้กำลังผลิตของประชาชนนี้ไม่เกิดผลดีเท่าที่ควรกำลังใจก็ไม่มี ผลก็คือกำลังผลิตมันก็น้อยลง ดังนั้นพลังธรรมถึงกำหนดว่า
ครับผมขออนุญาต ครับ
เรามีนโยบายข้อแรกก็คือว่าจะออกโฉนดที่ดิน1 ล้านกว่าแปลงภายใน 4 ปีทั่วประเทศ
เอาที่ดินส่วนไหนมาออกโฉนดให้แก่ประชาชนครับ
หลักการของเราคืออันแรกก่อนจะออกโฉนดที่ดิน ต้องทำแผนที่ ให้เป็นวันแมปที่ทุกหน่วยงานเอาแผนที่เดียวกันก่อน พอทำแผนที่ร่วมกันเสร็จปั๊บ กำหนดเขตป่าก่อนครับก่อนอื่นต้องคิดว่าจะเก็บป่าตรงไหนตรงไหนจะเป็นเขตทหารตรงนี้เป็นเขตอะไรที่จะเก็บไว้ให้กับลูกหลานของประเทศ พอการเขตป่าเสร็จนะครับนอกเขตป่าที่มีประชาชนอยู่อาศัยแล้วทำกินแล้ว50 ปี 70 ปีแล้วหรือ10 ปี 15 ปีแล้ว ออกโฉนดให้หมดครับ ออกโฉนดหมดเนี่ยรวมถึงที่ที่จะเป็นนิคมเกษตรที่ป่าสงวนป่าเสื่อมโทรม ที่ราชพัสดุที่สปก.ราชพัสดุไม่จำเป็นที่ต้องเก็บภาษี เก็บค่าเช่ากับประชาชนนะครับ ออกโฉนดได้หมดครับ
คุณหมอครับด้วยความเคารพกันว่าขณะนี้เรามีกฎหมายคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคตช.
อย่างนี้ครับ ครับผม ครับ
มีอยู่แล้วนี่นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่อยู่ในป่าสงวนป่าเสื่อมโทรมป่าจำแนกที่ของคุณหมอได้พูดตะกี้นี่ครับอยู่มาช้านานแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ ตรงนี้เราจะไปออกต้องออกกฎหมายไหมครับ ตรงนี้หรือยังไงครับ
เราจะต้องออกกฎหมายเพิ่มเติมครับ ครับพลังธรรมเตรียมกฎหมายนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เข้าสภาเราก็ยื่นกฎหมายนี้เพื่อจะให้มันเกิดผลตามนี้
ครับ
นะครับก็คือปรับปรุงกฎหมายเดิมพูดง่ายๆนะครับ
ครับในการเสนอกฎหมายต่อสภานั้นเนี่ยจะต้องมีคณะรัฐมนตรีเสนอสส20 คนประชาชน 10,000 คน ไม่ทราบว่าพรรคพลังธรรมใหม่จะมีสสถึง 20 คนที่ผลักดันไหมครับหรือมีวิธีการอื่นครับ
คืออย่างนี้ฮะ ถ้ากฎหมายใดที่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ต้องให้รัฐบาลคนเสนอสส20 คนก็ไม่สามารถจะผ่านได้
ครับ
มันจะอยู่ที่ว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินหรือไม่
ครับ
ถ้าไม่ใช่กฎหมายเกี่ยวกับการเงินพลังธรรมมีสสกี่คนไม่สำคัญ เราสามารถจะไปรวบรวมสสจากพรรคอื่นครบ20 คนเซ็นพรบนี้ได้
แสดงว่าคุณหมอกำลังจะย้อนไปถึงตอนประชุมสภาที่ร่างกฎหมายว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แนวแบบเดียวกันไหมครับว่าวาระแรกเองหารด้วย100ต่อมาคุณหมอเองผลักดันจนหาร 500แนวทางเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับรวมทั้งกฎหมายอื่นพรบอื่นที่พรรคเล็กเสนอหลายหลายเรื่องนะครับก็สามารถจะทำได้โดยมีสสเซ็นครบ20 คน อันนี้ก็สามารถบังคับได้
หมายความว่า 20คนไม่ใช่พรรคการเมืองเดียวแต่ว่า
ครับใช่ครับ
สสทางสภานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ